ฮัลโหล สวัสดีน้องม.1 ทุกคนค่ะ วันนี้จัดมาให้ตามคำเรียกร้องนะคะสำหรับเรื่องสารบริสุทธิ์ม.1 ค่ะ ไหนใครเป็นน้องๆม.1 ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะคะ ขอคนละ1ไลค์คนละ1คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ครูพี่เอยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ ใครต้องการเอกสารที่ใช้เรียนเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์เป็น e-mail ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้ก็ได้ หรือจะทักไปที่ Facebook Page Bio-oei ก็ได้ค่ะ พอแอดมินจะส่งให้เรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมกลับมาเรียนกันได้เลยค่ะ โอเค มาดูเนื้อหาของเราวันนี้กันดีกว่านะคะ เรื่องสารบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งสารบริสุทธิ์เขาจะพูดถึงอะไรบ้าง 1 แน่นอนเราต้องพูดถึงสารบริสุทธิ์ถูกไหมคะว่ามันคืออะไร 2 ก็คือสารผสมค่ะ เป็นอีกประเภทหนึ่งของสารเหมือนกัน ซึ่งสารบริสุทธิ์กับสารผสมมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะ การจำแนกสารบริสุทธิ์และสารผสมด้วยจุดเดือดแล้วก็จุดหลอมเหลวค่ะ แสดงว่าเราจะไปดูว่าจุดเดือดกับจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์กับสารผสมเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้างถูกไหมคะ เดี๋ยวอาจจะมีแทรกการทดลองที่อาจจะได้ทดลองในห้องมาให้ดูด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงโอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดนะคะ เรื่องสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมนะ เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมของคำว่าสารกันก่อน คือจริงๆแล้วสารเขาแบ่งได้เป็นหลายประเภทแบบละเอียดมากเลยนะคะ ก็คือตามแผนผังนี้เลยค่ะ ซึ่งหลักๆของเราคือเราสนใจคำว่าสารบริสุทธิ์แล้วก็คำว่าสารผสมมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคไหมมันจะอยู่ตรงนี้ สารผสมระวังนิดเดียวห้ามไปสับสนกับคำว่าสารเนื้อผสม ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน สารเนื้อผสมอะค่ะ มองง่ายๆค่ะ มันย่อมาจากคำว่ามองเห็นเป็นเนื้อผสม โอเคไหมคะ สารที่มองเห็นเป็นเนื้อผสม เพราะฉะนั้นสารอะไรก็ตามที่จัดอยู่ในสารเนื้อผสม จะต้องมองเห็นเป็นเนื้อผสม เข้าใจไหม อย่างเช่นชาไข่มุกแบบนี้ค่ะ หนูก็จะมองเห็นก้อนไข่มุกแบบโคโลเคเลอ้าวเป็นคนจังหวัดอะไร โคโลเคเลอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีน้ำชาลอยอยู่ข้างบน อันนี้บอกได้ง่ายมากเลยว่ามันคือสารเนื้อผสม ไม่เหมือนกันกับคำว่าสารผสม เพราะสารผสมมันจะถูกจัดอยู่ในฝั่งนี้ด้วย นั่นก็คือคำว่าสารเนื้อเดียว สารเนื้อเดียวคืออะไร เช่นเดียวกันค่ะ คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียว โอเคไหมคะ มองเห็นเป็นเนื้อเดียว เพราะฉะนั้นเวลาหนูมองไปสารเนื้อเดียว หนูจะต้องเห็นเป็นเนื้อเดียว อย่างเช่นพุดดิ้งชาไทย พุดดิ้งนมสด หนูจะเห็นเป็นเนื้อนวลเนื้อเดียวแบบนั้นเลย จะไม่ใช่ว่าเป็นพุดดิ้งแล้วก็มี fruit salad ลอยอยู่ข้างบน ไม่ใช่ อันนั้นก็คือสารเนื้อผสม แต่เราไม่ได้สนใจตรงนั้นนะคะ แค่พูดให้ฟังเฉยๆว่ามันมีแบบนี้ด้วยนะคะ มีการมองแบบนี้ด้วย สิ่งที่เราสนใจ เราสนใจคำว่าสารบริสุทธิ์และสารผสม นั่นคือเราสนใจองค์ประกอบด้านในของมันค่ะ องค์ประกอบของสารบริสุทธิ์จะต้องมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ส่วนสารผสมค่ะ จะต้องมีมากกว่าหนึ่ง เราสนใจแค่นี้นะคะ มีมากกว่าหนึ่ง โดยที่เราไม่ได้สนใจว่ามันจะมองเห็นเป็นแบบไหน โอเคป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างง่ายๆกันเลยค่ะ
โอเค มาดูตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือทองคำแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณนะคะ สังเกตดูค่ะทุกคน สังเกตดูว่าทั้งทองคำแท่งแล้วก็ทองรูปพรรณเนี่ย เราจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวถูกไหมคะ เราจะมองเห็นเป็นเนื้อเดียวทั้งคู่เลยค่ะ อันนี้ก็เนื้อเดียว อันนี้ก็เนื้อเดียว เพราะฉะนั้นถ้ามองเห็นเป็นเนื้อเดียวอย่างเงี้ย เราอาจจะเดาได้ว่าเฮ้ยมันคือสารบริสุทธิ์หรือเปล่า ส่วนประกอบมันมีแค่ชนิดเดียวหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราเลยมองเห็นเป็นเนื้อเดียว แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะจำได้นะคะ สารที่เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียว มันสามารถที่จะเป็นสารบริสุทธิ์ก็ได้ หรือมันสามารถที่จะเป็นสารผสมก็ได้ถูกไหมคะ ตามหน้าที่แล้วที่เราพูดถึงไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตอบได้ว่าอันเนี้ยคือบริสุทธิ์หรืออันเนี้ยคือผสมเนี่ย เราจะต้องดูอะไรคะ เราจะต้องดูส่วนประกอบของมันค่ะ ต้องดูส่วนประกอบของมันว่าข้างในอ่ะมันมีส่วนประกอบเป็นอะไรบ้าง ซึ่งถ้าจากทองคำแท่งนะคะ ทองคำแท่งมีส่วนประกอบคือทองคำ 100% ค่ะ มีทองคำเป็นส่วนประกอบ 100% เพราะฉะนั้นมีแค่อย่างเดียวใช่ไหมคะ หนึ่งเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนประกอบของเขาหนึ่งเดียวเท่านั้น ในทางตรงข้ามกันค่ะ ถ้าเป็นทองรูปพรรณนะคะ ทองรูปพรรณส่วนประกอบของเขาค่ะ สปก.นะคะ ย่อมาจากส่วนประกอบนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีทองคำอย่างแน่นอนใช่ไหม ไม่งั้นเราก็คงจะไม่เรียกว่าทองใช่ไหมคะ นอกจากทองคำแล้วเขายังมีส่วนประกอบอื่นด้วยนะคะ ก็คือเงินค่ะ นะคะ เป็นส่วนประกอบเสริมเข้ามานะคะ เงินแล้วก็ทองแดงค่ะ ซึ่งเจ้าเงินกับทองแดงอ่ะบอกก่อนแบบแอบบอกให้นะคะ ว่ามันจะเป็นส่วนที่ช่วยให้เขาสามารถสร้างให้เป็นรูปเป็นโซ่เป็นจี้หัวใจจี้ดาวได้ ซึ่งทองคำแท่งทำไม่ได้เพราะเขามีส่วนประกอบเป็นทองคำแค่อย่างเดียว อันนี้คือเสริมให้โอเค คราวนี้สังเกตว่าส่วนประกอบของทองรูปพรรณเนี่ยค่ะ มันมีทั้งทองคำเงินทองแดงนะคะ ก็จะบอกได้เลยว่าเขามีมากกว่า1ถูกไหมคะ มีมากกว่า1 คราวนี้สังเกตทองคำแท่งมีส่วนประกอบแค่หนึ่งเดียว ทองคำรูปพรรณมีส่วนประกอบมากกว่า1 งั้นหนูแยกออกแล้วนะว่าอันไหนเป็นสารผสม อันไหนเป็นสารบริสุทธิ์ นั่นก็คืออะไรคะ ทองคำแท่งจะเป็นสาร ติ๊กตอกติ๊กตอก สารบริสุทธิ์ค่ะ เขียนไปแล้วนะคะ มันคือสารบริสุทธิ์เพราะอะไร เพราะเขามีส่วนประกอบแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจ้า ถูกไหม ส่วนอะไรคะ ส่วนทองคำรูปพรรณนะคะ บอกได้เลยว่ามันคือสารผสม ถูกไหมคะ เพราะว่ามันมีส่วนประกอบมากกว่า1ค่ะ สารผสม เคไหมเนี่ยวิธีการดูมันดูง่ายแค่นี้แหละ ดูว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง ถ้าส่วนประกอบมีอย่างเดียวให้เป็นสารบริสุทธิ์ ถ้าส่วนประกอบมีมากกว่า1ให้เป็นสารผสม ง่ายแค่นี้เองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดูภายนอกแล้วเขาจะหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือน้ำกลั่นแล้วก็น้ำเกลือ เนี่ยเวลาดูภายนอกนะคะ จะเป็นน้ำใสๆเหมือนกันเลยนะ น้ำใสๆเหมือนกันเลย แต่น้ำกลั่นเนี่ยหลักๆ แล้วเขาจะใช้ในการทำการทดลอง แล้วก็ถ้าบางชนิดนะคะ เป็นน้ำกลั่นที่ทำมาเติมแบตเตอรี่รถยนต์เป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือน้ำกลั่น ส่วนอีกอันนึงก็คือน้ำเกลือค่ะ ใช้เช็ดล้างทำความสะอาด ใช้ล้างจมูก ล้างแผล หรือว่าล้างคอนแทคเลนส์อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งภายนอกบอกแล้วว่าเหมือนกัน แล้วก็ดูนวลเนียนเหมือนกันด้วย อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่าเขาเป็นสารบริสุทธิ์ เราต้องดูอะไรก่อน เราต้องดูสปก.จ้าสปก.ต้องดูส่วนประกอบเขาก่อนค่ะ ส่วนประกอบเขา ซึ่ง มาดูไปทีละตัวค่ะ ส่วนประกอบของน้ำกลั่น น้ำกลั่นอันนี้ง่ายมาก ส่วนประกอบเขาคือน้ำ 100% ค่ะ น้ำ 100% pure water เลย น้ำ 100% มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ มีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น กับอีกอันนึงค่ะ น้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือส่วนประกอบหลักของเขานะคะ มีน้ำแล้วก็มีเกลือ เคไหมมีน้ำแล้วก็มีเกลือ ก็เลยเรียกน้ำเกลือ ง่ายไหมอันนี้มากกว่า1ถูกไหมไม่ใช่1มากกว่า1ถึงแม้จะเป็นแค่2ก็ถือว่ามากกว่า1โอเคไหมคะคราวนี้เราตอบได้แล้วนะคะ ว่าใครเป็นสารบริสุทธิ์ใครเป็นสารผสมอุ้ยง่ายจังเลยนะคะ สารที่มีองค์ประกอบเพียงหนึ่งเดียวนะคะ น้ำกลั่นค่ะ จัดเป็นสารบริสุทธิ์ค่ะ สารบริสุทธิ์ กับอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่มีหน้าตาเหมือนกันเลยค่ะ นั่นก็คือน้ำเกลือนะคะ มีส่วนประกอบมากกว่า1จัดเป็นสารผสมค่ะ สารผสม ง่ายคราวนี้พอจะเห็นภาพแล้ว เดี๋ยวไปสรุปอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ มาสรุปนะคะ สารบริสุทธิ์กับสารผสมแตกต่างกันอย่างไร สารบริสุทธิ์นะคะก็คือสารที่มีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว แค่นั้นไงเหมือนที่ครูพูดถึงไปเมื่อกี้ เช่นทองคำแท่งก็มีทองคำอย่างเดียว เกลือก็พูดถึงเกลืออย่างเดียวนะ น้ำกลั่นก็มีแค่น้ำอย่างเดียว อันนี้เรียกเป็นสารบริสุทธิ์ ส่วนอีกอันนึงค่ะ สารผสมค่ะ เขาคือสารที่มีองค์ประกอบตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป แม้จะแค่ 2 ชนิดก็พอนะ ก็สามารถเป็นสารผสมได้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเกิดจากการผสมกัน เช่น ทองรูปพรรณ น้ำเกลือ น้ำเชื่อม อันนี้เรามองเห็นเป็นเนื้อเดียวนะคะ แต่มันไม่ได้มีองค์ประกอบเพียงแค่อย่างเดียวไงลูกนะทองรูปพรรณก็มีทองคำมีทองแดง มีเงิน ใช่ไหมคะ น้ำเกลือก็มีน้ำมีเกลือ น้ำเชื่อมก็มีน้ำมีน้ำตาลใช่ไหมไม่ใช่น้ำเชื่อมมีน้ำกับเชื่อมไงคะ <laughs> ไม่ใช่ อย่าเบลอนะคะ น้ำเชื่อมก็มีน้ำกับน้ำตาล เห็นไหมมันมีมากกว่า1เพราะฉะนั้นจัดเป็นสารผสม แค่นี้เองค่ะ นี่คือความแตกต่างของสารบริสุทธิ์และสารผสมค่ะ มาดูเรื่องต่อมานะคะ ก็คือการแยกสารบริสุทธิ์กับสารผสมด้วยจุดเดือดจุดหลอมเหลว เดี๋ยวเราพูดถึงจุดเดือดก่อนนะคะคำว่าจุดเดือด boiling point ค่ะ ก็คือ BP นะคะ คืออะไร มันคืออุณหภูมิ นะคะ อุณหภูมิที่สารค่ะ เปลี่ยนสถานะจากอะไรเป็นอะไรคะ จากโสดเป็นมีแฟนแล้วค่ะ ไม่ใช่ เปลี่ยนสถานะจากของเหลวค่ะ กลายไปเป็นแก๊สค่ะ จากของเหลวกลายไปเป็นแก๊ส โอเคไหม อันนี้คือจุดเดือดนะคะ เน้นไปที่คำว่าอุณหภูมิคราวนี้พอเรารู้แล้วว่าจุดเดือดคืออะไรนะคะ เราต้องมาดูว่าจุดเดือดของสารบริสุทธิ์กับสารผสมต่างกันยังไงบ้าง โดยถ้าหนูเรียนในห้องนะคะ หนูจะได้ทำเป็นการทดลองค่ะ การทดลองโดยการทำอะไรบ้าง1ค่ะ อันนี้ครูพูดคร่าวๆนะคะ ต้มสารบริสุทธิ์ค่ะ ซึ่งสารบริสุทธิ์ที่จะนำมาใช้ในการทดลองนะคะ ก็คือ ง่ายๆเลยค่ะ น้ำกลั่นค่ะ ใช้เป็นน้ำกลั่นง่ายมากนะคะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ก็จะต้มสารผสมด้วยเหมือนกัน ต้มสารผสม และสารผสมที่จะเอามาใช้ก็ง่ายเหมือนกัน นั่นคือเอามาเป็นน้ำเกลือค่ะ แล้วทำไงต่อ เขาจะต้องต้มไปเรื่อยๆ แล้วในขณะที่ต้มนะคะ เขาต้องวัดอุณหภูมิไปด้วย วัดอุณหภูมิแล้วก็สังเกตการทดลองไปด้วยค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บอกให้เลยมันจะเกิดฟองปุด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 แบบนี้ทั้งสองอันนะคะ ทั้งสารบริสุทธิ์และสารผสม บ่งบอกว่าเขาเกิดอะไรขึ้นคะ เขาเกิดการเดือดเกิดขึ้น โอเคไหมเกิดการเดือด ณ จุดนั้นเขาจะเช็คไปที่อุณหภูมิว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ของสารบริสุทธิ์และสารผสมค่ะ โอเคไหมเดี๋ยวครูสรุปให้เลย คราวนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำกลั่นค่ะ ซึ่งน้ำกลั่นเป็นตัวแทนของสารบริสุทธิ์ถูกไหมคะ เวลาเขาทำการทดลองไปปุ๊บเขาจะสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดฟองแก๊สถูกไหมคะ เกิดฟองแก๊สบ่งบอกว่ามีการเดือดเกิดขึ้นอย่างที่ครูบอกไป และไม่เพียงแค่นั้นเขามีการวัดอุณหภูมิอีกด้วยนะคะ มีการวัดอุณหภูมิ คราวนี้เขาวัดอุณหภูมิเสร็จปุ๊บเขาจะมาเขียนเป็นกราฟค่ะ กราฟอุณหภูมิของน้ำกลั่นที่เวลาต่างๆ คราวนี้พอเอามาเขียนเป็นกราฟนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ กราฟเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่อุณหภูมิห้องนะคะ 25 องศาโดยประมาณ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเวลาผ่านไปอุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เลยปึ๊บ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 จนถึงจุดหนึ่งปึ้งตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ดอกจันเอาไว้เลยณจุดที่น้ำมีอุณหภูมิประมาณ 100 องศาเซลเซียสค่ะ ตรงนี้นะคะ 100 องศาเซลเซียส น้ำจะไม่มีอุณหภูมิสูงขึ้นไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ ตรงนี้นั่นก็คือว่าเขาเดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเดือดเรียบร้อยแล้ว ใส่ตกใจไปด้วยนะคะ ต่อจากนี้เขาจะไม่เพิ่มอุณหภูมิแล้ว เห็นไหมกราฟจะนิ่งเป็นแบบนี้เลยค่ะ นั่นคือคงที่ไปแบบนี้เลย อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำกลั่น นั่นก็คือเป็นสารบริสุทธิ์ โอเคไหมคะ มาดูที่น้ำเกลือกันบ้างนะคะ น้ำเกลือเป็นตัวแทนของสารผสมนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คล้ายๆเดิมเลย ก็คือเกิดฟองแก๊สนะคะ เกิดฟองแก๊ส นั่นก็คือบ่งบอกว่าโอ๊ยเขาร้อนขึ้นแล้วนะ เขาจะเดือดแล้วนะ แบบนี้ แล้วเหมือนเดิมเขาจะเอามาเขียนเป็นกราฟเหมือนเดิมค่ะ อุณหภูมิเริ่มต้นที่ 25 องศาเซลเซียส ก็คืออุณหภูมิห้อง กราฟของมันนะคะ อุณหภูมิเขาก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ ตึงตึงตึงเห็นไหมเพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพิ่มขึ้นเหมือนกัน ณ จุดจุดหนึ่งค่ะ จุดจุดหนึ่งเขาจะเริ่มหยุด จุดจุดนี้เขาจะหยุด แล้วเขาก็จะคงที่ อุ๊ย เดือดแล้วเหรอคะ เดือดแล้วเหรอคะ ไม่เพิ่มแล้วเหรอคะ ยังค่ะ ไปอีกเวลาเขาวัดไปเรื่อย มันเพิ่มขึ้นอีก แล้วเพิ่มขึ้นมากกว่า 100 องศา โอ้ my gosh มันมีจุดเปลี่ยนถึง 2 ที่ด้วยกัน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับน้ำเกลือ ซึ่งเป็นตัวแทนของสารผสม เห็นสังเกตไหมคะว่ากราฟมันจะเป็นแบบยึกยือยึกยือแบบเนี้ย มันจะไม่ใช่เส้นตรงฟืบฟืบแล้วหักเหมือนน้ำกลั่นที่เป็นสารบริสุทธิ์นะคะ เดี๋ยวไปดูกราฟสรุปอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะคือกราฟที่เกิดขึ้นนะคะ นี่คือกราฟที่อ้างอิงจากสสวท ก็คือในหนังสือเรียนของพวกเราทุกคนนะคะ กราฟที่เป็นเส้นสีฟ้าๆตรงนี้นะคะ เป็นตัวแทนของน้ำกลั่นค่ะ ซึ่งน้ำกลั่นก็คือสารบริสุทธิ์ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีเขียว เส้นสีเขียวนี้นะคะ ก็คือน้ำเกลือค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนของสารผสมถูกไหมคะ เห็นไหมหน้าตามันจะคล้ายๆกับทุกที่ครูวาดเมื่อกี้ค่ะ นั่นคือของสารบริสุทธิ์นะคะ น้ำเกลือกราฟมันจะพุ่งขึ้นแบบนี้เลย พุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งไปเรื่อยๆอย่างคงที่ แล้วก็หยุด แล้วก็ไม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ เห็นไหม เพิ่มขึ้นอย่างคงที่ แล้วก็หยุด แล้วไม่เพิ่มอีกแล้ว อันนี้คือสารบริสุทธิ์ ส่วนสารผสมค่ะ มันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น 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 แล้วก็หยุด แล้วก็เพิ่มขึ้นอีก แล้วก็หยุด โอ้ my gosh คือมันไม่คงที่ เห็นไหม มันไม่คงที่ อันนี้คือสารผสม เพราะฉะนั้นสรุปจุดเดือดของสารบริสุทธิ์และสารผสมได้ตามนี้เลยค่ะทุกคนสารบริสุทธิ์ค่ะจะมีจุดเดือดคงที่ค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเมื่อถึงจุดเดือดปุ๊บ อุณหภูมิเป็นไงคะ อุณหภูมิไม่เพิ่มแล้วค่ะ อุณหภูมิไม่เพิ่มแล้ว อันนี้คือสารบริสุทธิ์ ถูกไหมคะ ในทางตรงข้ามกันค่ะ สารผสม จุดเดือดเป็นไง จุดเดือดไม่คงที่นะคะ นั่นก็คืออะไรคะ เมื่อถึงจุดเดือดปุ๊บ แทนที่ว่าเขาจะหยุดเขาจะไม่เพิ่ม เขายังเพิ่มต่อเขายังเพิ่มต่อแล้วมันไม่คงที่เลยอะค่ะ อันนี้คือสารผสมนะคะ เมื่อถึงจุดเดือดแล้ว อุณหภูมิยังเพิ่มขึ้นอีกค่ะ เมื่อถึงจุดเดือดแล้วอุณหภูมิยังเพิ่มอยู่นะคะ อันนี้คือสารผสม สรุปได้ตามนี้ค่ะ จุดเดือดของสารผสมและสารบริสุทธิ์ค่ะ คราวนี้มาดูอีกสมบัติหนึ่งค่ะ ก็คือจุดหลอมเหลวนะคะ จะดูจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์แล้วก็จุดหลอมเหลวของสารผสมเหมือนเดิมว่ามันแตกต่างกันยังไงก่อนอื่นต้องดูจุดหลอมเหลวก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ melting point ค่ะ MP นะคะ ก็คือจุดหลอมเหลว มันคืออะไรอะคะ มันคืออุณหภูมิ เห็นไหมว่าเขาจะสนใจแต่อุณหภูมินะ อุณหภูมิที่สารค่ะ เริ่มเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวค่ะ โอเคไหม มีการเปลี่ยนสถานะอีกเช่นเคย โดยตอนนี้เปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวนะคะ วัดที่อุณหภูมิค่ะ คราวนี้ในคำว่าจุดหลอมเหลวมันจะมีอีก2ประเด็นนะคะ ก็คืออันแรกคือช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวค่ะ มันคืออุณหภูมิที่วัดตั้งแต่สารเริ่มหลอมเหลวค่ะ สารเริ่มหลอมเหลว ไปจนถึงหลอมเหลวจนหมดเลยค่ะ โอเคนะ หลอมเหลวหมด คราวนี้อีกคำหนึ่งก็คือการหาจุดหลอมเหลวหายังไง ก็คือเอาช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวมาหาค่าเฉลี่ยนั่นเองค่ะ ก็คือเอาค่าข้างบนนี้ค่ะ มาหาค่าเฉลี่ย ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อันด้านล่างนี้คืออะไรคะ มันคือน้ำแข็ง มีอุณหภูมิเท่าไหร่คะ 0 องศาเซลเซียส ถูกไหม ถ้าเราปล่อยน้ำแข็งทิ้งไว้ น้ำแข็งจะเริ่มทำการหลอมเหลว ถูกไหม เริ่มหลอมเหลว ในขณะที่น้ำแข็งเริ่มหลอมเหลวเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวเขาก็จะมีอุณหภูมิ0องศาเซลเซียสเหมือนเดิมคราวนี้ทิ้งไว้จนกระทั่งน้ำแข็งหลอมเหลวจนหมดค่ะหลอมเหลวจนหมดนะคะ ในตอนนี้น้ำแข็งนะคะก็ยังมีอุณหภูมิ0องศาอยู่ดีอันนี้เฉพาะน้ำแข็งนะถ้าเป็นสารอย่างอื่นนะคะเริ่มหลอมเหลวกับหลอมเหลวจนหมดเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะอันนี้น้ำแข็งมันบริสุทธิ์มากๆเพราะฉะนั้นอุณหภูมิเริ่มหลอมเหลวกับอุณหภูมิที่หลอมเหลวหมดจะเท่ากันนั่นคือ0องศาเพราะฉะนั้นคำว่าช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวของน้ำแข็งคือ0ถึง0นะคะการหาจุดหลอมเหลวเอาช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวมาหาค่าเฉลี่ยก็คือ0บวก0หาร2ก็เท่ากับ0อยู่ดีนี่คือจุดหลอมเหลวของน้ำแข็งแค่นั้นเองค่ะคราวนี้ต่อไปดูความแตกต่างของจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์และจุดหลอมเหลวของสารผสมค่ะ วิธีการหาจุดหลอมเหลวของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมนะคะในห้องเรียนหนูก็จะได้ทำการทดลองอีกเช่นกันซึ่งการทดลองนะคะหนูจะต้องให้ความร้อนกับสาร2ชนิดแนฟทาลีนค่ะแนฟทาลีนอันนี้พูดอีกชื่อหนึ่งคือลูกเหม็นนะคะ ซึ่งลูกเหม็นเขาจะเป็นตัวแทนของสารบริสุทธิ์ค่ะแล้วก็สารอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือเบนโซอิกในแนฟทาลีนอีกทีหนึ่งนะคะเบนโซอิกนะคะมันคือสารกันบูดค่ะเขาจะเอาสารกันบูดนี้ไปอยู่ในลูกเหม็นอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวแทนของสารผสมค่ะโอเคนะให้ความร้อนสารบริสุทธิ์ก็คือลูกเหม็นและให้ความร้อนสารผสมคือเบนโซอิกในแนฟทาลีนสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงคราวนี้เราจะดู2อย่างด้วยกันก็คือดูช่วงของการหลอมเหลวแล้วก็ดูจุดหลอมเหลวนะคะดูจุดหลอมเหลวครูขอใช้คำว่าจุดหลอมเหลวเป็น MP ไปเลยนะดูว่าแนฟทาลีนเป็นยังไงแนฟทาลีนสังเกตอันนี้เขาทำการทดลอง3ครั้งนะคะครูหามาให้เลยช่วงอุณหภูมิที่หลอมเหลวมันแคบมากเลยค่ะ 0.5 0.5 แล้วก็ 0.5 นะคะแคบมากอันนี้เขียนไปเลยแคบมากแล้วก็จุดหลอมเหลวก็คือการเอาช่วงอุณหภูมินะคะมาหาค่าเฉลี่ยอันนี้ครูหามาให้แล้วอันนี้ครูหามาให้แล้วนะคะค่าเฉลี่ยของเขาคือ 78.75 แล้วก็ 78.25 แล้วก็ 78.75 สังเกตว่ามันใกล้เคียงกันมากเลยถูกไหมคะใกล้เคียงกันมากเลยนี่คือค่าที่เกิดขึ้นของสารบริสุทธิ์ค่ะคือช่วงการหลอมเหลวแคบแล้วก็มีจุดหลอมเหลวที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะคงที่ทั้ง3รอบเลยอีกอันนึงค่ะนั่นก็คือสารผสมนะคะเบนโซอิกในแนฟทาลีนค่ะมาดูช่วงของการหลอมเหลวเขาก่อนอันนี้ครูก็หามาให้แล้วอีกเช่นเดียวกันค่ะครั้งแรกเขาก็หาได้ 3.5 ครั้งที่2หาได้ 4.5 แล้วก็ครั้งที่3หาได้ 5 เลยค่ะนี่ช่วงการหลอมเหลวค่อนข้างกว้างถูกไหมคะช่วงค่อนข้างกว้างเลยแล้วต่อไปเรามาดูจุดหลอมเหลวเขาค่ะก็คือเอามาหาค่าเฉลี่ยเนาะอันนี้ครูก็หามาให้แล้วอีกเช่นกันนะคะก็คืออันแรกครั้งแรกหาได้ 74.75 ครั้งที่2หาได้ 9.25 และครั้งที่ 3 หาได้ 67 ค่ะ โอ้โห ดูไม่มีความใกล้เคียงกันเลย ไม่ใกล้เคียงกันเลยนะคะ ไม่ใกล้เคียงกันเลย อันนี้คือค่าที่เกิดขึ้นของสารผสมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสรุปอีกครั้งหนึ่ง มาสรุปจุดหลอมเหลวนะคะ ของสารบริสุทธิ์แล้วก็สารผสมอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อกี้นี้พูดไปแล้วสารบริสุทธิ์ค่ะ จุดหลอมเหลวของเขานะคะ เป็นยังไงคะ ทั้ง 3 ครั้งที่หาออกมาได้ใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นมันมีความคงที่ค่ะ จุดหลอมเหลวคงที่นะคะ แล้วก็ช่วงการหลอมเหลวเป็นไงเอ่ย แคบนะคะ ช่วงการหลอมเหลวแคบค่ะ อันนี้ก็คือสารบริสุทธิ์ ถูกไหมคะ อีกตัวหนึ่งคือสารผสมค่ะ ซึ่งสารผสมนะคะ จุดหลอมเหลวเป็นไงเอ่ย คงที่ไหม ไม่คงที่นะคะ ไม่คงที่ค่ะ ช่วงการหลอมเหลวเป็นไงเอ่ย กว้างค่ะ กว้าง ช่วงการหลอมเหลวกว้างนะคะ อันนี้ก็คือสารผสม แค่นี้เอง ดูง่ายๆแค่นี้โอเคค่ะทุกคนสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้มีประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบนะคะ ใครที่มีคำถามสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวครูพี่เอยมาตอบให้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูพี่เอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเรื่องความหนาแน่นของสารบริสุทธิ์และก็สารผสมค่ะ สวัสดีค่ะ